สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม Richman ทุนทุกท่านก็กลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนา รอบประจำวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ รอบที่แล้วก็ เข้าเพียงแค่ เลขรูดนะครับ ให้เด่นก็ เข้าที่ เก้า นะครับ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะท่านใดที่รูดเก้าก็อาจจะโชคดี วันนี้เด่นรูดจากสูตรคำนวณผมให้เด่น สาม ห้า และ แปด สามจัดให้ สาม สอง สาม ห้า สาม แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ห้า เก้า แปด แปด สอง แปด ห้า แปด หก แปด เก้า ชุดสามตัว ห้า สาม สอง ห้า สอง แปด ห้า เก้า แปด แปด เก้า แปด เช่นเคยนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ก็ช่วงนี้ก็ต้องขอไปนะครับ เจาะให้ไม่เข้า เข้าแค่เพียงเด่นและลูดเท่านั้น ก็แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามโชคดีครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ